สวัสดีครับ สวัสดี FC และก็แฟนข่าวตัวพ่อไลฟ์สไตล์สงขลาทุกท่านนะครับ คลิปนี้แอดมินครับได้บันทึกไว้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนโน้นแล้วครับ เป็นช่วงที่ ตัวพ่อถูกบล็อกเป็นเวลา 7 วันนะครับ และก็เคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆครับ พอถูกบล็อกปุ๊บเนี่ยติดโควิดปั๊บเลยครับ ขออภัยนะครับ เสียงแหบๆแห้งๆหน่อยครับ เพราะว่าโดนโควิดเล่นงานครับ เมื่อช่วงประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็เลยเอาประสบการณ์ของการติดเชื้อ นะครับ การป่วยโควิด และก็การรักษามาให้ ได้ดูกันนะครับ เผื่อว่าใครอยากจะติดมั่ง <laughs> อย่าติดดีกว่าครับ อย่าติดดีกว่า ที่เห็นข้างหน้าที่วางอยู่หน้าโต๊ะคอมนั่นเป็นยานะครับ เป็นยาที่ทางอนามัยแถวๆบ้านนะครับ เอามา ให้กินเลยนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่ติดนะครับ ตัวแรกก็ที่กินวันแรกเลยครับ ตัวนี้เลยครับ ก็เรียกว่าที่รู้จักกันดีนะครับ เป็นยาฟาวิพิราเวียนะครับ เป็นยาต้านไวรัสนะครับ นี่ครับ แผงก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ หน้าตาก็ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เม็ด สีเหลืองๆอ่อนๆนะครับ ยา ต้านไวรัสหรือว่ายา ฟาวิพิราเวียนะครับ ก็จะเนี่ยฮะมีตารางให้การกิน นะครับ เป็น ยาชุดสำหรับผู้ที่มีน้ำหนักน้อยกว่า 90 กิโลกรัมนะครับ ยามื้อที่ 1 และมื้อที่ 2 เนี่ย รับประทานครั้งละ 9 เม็ดห่างกัน 12 ชั่วโมงนะครับ จากนั้นรับประทานครั้งละ 4 เม็ดห่างกันทุก 12 ชั่วโมงต่อเนื่องจนหมด นะครับ เนี่ยครับ ยาต้านไวรัส เซตนี้ครับทั้งหมดครับ ส่วนเซต นี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของยาที่แก้ กินตามรักษาตามอาการนะครับ เช่นยาแก้ไอ นะครับ แล้วก็ยาแก้หวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลแพ้คัน แล้วก็ยาแก้ปวดลดไข้นะครับ นี่มี กินควบคู่กันไปครับ ถ้าไม่มีอาการอะไรก็กินยาต้าน อย่างเดียวครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไข้อะไรประมาณนี้แหละครับ สำหรับอาการของแอดมินนะครับ ที่ตัวพ่อโดนโควิดเล่นงานนะครับ เริ่ม ก็ตั้งแต่ครั่นเนื้อครั่นตัวเจ็บคอหน่อยๆครับ เหมือนเราเป็นลักษณะว่าไข้นะครับ มีอาการไข้หนาวๆร้อนๆสั่นๆครับ แต่อาการไม่หนักมากครับ ครั่นเนื้อครั่นตัวเจ็บตัวนิดหน่อยครับ ก็พออาการเริ่มออกก็โป๊ะเชะเลยครับ มาตรวจ ดูก็2ขีดขึ้นเต็มที่นะครับ อาการที่ชัดเจนก็เสียงแหบๆแห้งๆครับ มีอาการไอนิดหน่อยนะครับ ก็ได้พักยาวเลยครับ พอดีอยู่ในช่วงของตัวพ่อถูกบล็อกแล้วก็ดันมาติดโควิดนี่ครับ ควบคู่กันไปก็ได้หยุดยาวมาถึงสัปดาห์นี้แหละครับ ก็มาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ ก็เอาประสบการณ์ของการติดเชื้อโควิดนะครับ ป่วยโควิดมา ให้ได้ดูกันนะว่าเขาจะมีวิธีการรักษาอะไรยังไงครับ นี่ครับยาหลักๆก็จะประมาณนี้แหละครับ สถานีอนามัยเอามาให้ที่บ้านนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยอาการไม่หนักเท่าไหร่นะครับ ไม่ต้องถึงขั้นไปโรงพยาบาลก็แยกตัวมารักษาที่บ้านนะครับ ทีมงานตัวพ่อและไตสงขลาครับ ก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับ FC แฟนข่าวของเรานะครับ ที่ยังคงติดตามเราอย่างเหนียวแน่นนะครับ แม้ว่าบางช่วงนะครับ ก็จะถูกบล็อกไป 7 วันมั่ง 14 วันมั่งครับ แต่ว่าพอกลับมาเนี่ยทุกคนก็ยังมาเป็นกำลังใจเข้ามาดูเข้ามาให้กำลังใจกันตลอดนะครับ นี่เป็นกำลังใจที่ดีมากครับสำหรับทีมงานตัวพ่อครับ เราก็จะสู้ต่อไปครับ สู้จนกว่าช่องจะปลิวครับ จนกว่าจะไม่ได้เห็นครับ เอากันต่อครับ ตัดกลับมาดูบรรยากาศช่วงระหว่างพักฟื้นจากโควิดนะครับ ตอนนี้ก็ย่างเข้าสู่วันที่ 3 อาการก็เริ่ม ดีขึ้นแล้วครับ แต่ว่าโชคไม่ดีหน่อยครับ เพราะว่า โควิดรอบนี้ เขาให้ช่วยเหลือตัวเองรักษาตัวอยู่ที่บ้านครับ เขาไม่แจกข้าว เขาไม่แจกอะไรกันแล้วครับ เป็นรอบสุดท้าย <laughs> จริงๆครับ ก็ต้อง มันเบื่อนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรครับ เพราะ จริงๆแล้วมันก็มีของกินที่ญาติพี่น้อง เอามาให้กินทุกมื้อนะครับ 3 มื้อ แต่ว่าช่วงระหว่างมื้อนี้มันเบื่อจริงๆครับ มันไม่มีอะไรทำ เพราะอาการเริ่มดีขึ้นเนี่ยครับ ก็เลย วันนี้ครับ มีคนซื้อเนื้อมาฝากจากตลาดนัด ก็ครัวตัวพ่อก็จัดเลยครับ ผัดเผ็ดเนื้อ นี่ครับ เนื้อครับ วันนี้ผัดเผ็ดเนื้อเพียวๆเลยครับ ไม่ต้องใส่อะไรกันแล้วครับ ใส่เครื่องผัดเผ็ดอย่างเดียวครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ หน้าตามันจะออกมายังไง ข้าวก็หุงไว้แล้วครับ ดีดยังครับเนี่ยครับ ดีดแล้วครับ ข้าวโอเค ข้าวพร้อม เหลือแต่ผัดเผ็ด เดี๋ยวมาดูกันครับ กระทะแล้วครับ แล้วก็ ใส่น้ำมันลงไป มันเยิ้มๆหน่อยครับ ก็เรียกผัดเผ็ดมันครับ เรียบร้อย ทีนี้ก็เครื่องลงไปเลย ว้าย
เนาะ
นี่ก็ใส่เนื้อลงไปเลยครับมา ทำกินง่ายๆครับเท่าที่ มีเครื่องอยู่ในครัวนะครับ ฝนฟ้าก็ตกมีอยู่แค่นี้แหละครับ พริกกะปิอะไรตะไคร้ก็ข้างบ้านก็เอามาผัดเผ็ดเอามาทำ หน่อยๆนึงแก้เบื่อแก้อะไรแก้เซ็งครับ ใส่น้ำล้างครกไปหน่อยนึงครับ เลยทำกินกันแบบบ้านๆนะฮะ ง่ายๆ เน้นเผ็ดไว้ก่อน
เหลือไม่ได้เชื่อเลย
คอมันไม่ค่อยจะดีครับโควิดเนี่ยเอาแบบให้มันเข้มๆให้มันกัดคอให้มันบาดคอไปเลยครับเผ็ดๆรอให้มันเดือดทีนี้ฮะให้มันเดือด เดี๋ยวมาดูหน้าตา ตอนที่สุกนะครับ ว้าวครับ นี่ ได้ที่แล้วครับได้ที่แล้วผัดเผ็ดเนื้อโควิดครับ นี่ครับ กินอะไรก็อร่อยครับ ว่างๆเมนูเนื้อโควิด สำหรับ เวลากักตัวนะครับ นี่ก็เป็น อีกวันนึงครับ ของอาหารสำหรับคนป่วยโควิดเป็นไก่บ้านต้มขมิ้นนะครับเมนูนี้ นี่ครับไก่บ้านที่เลี้ยงไว้ ได้ผลครับช่วงโควิดนี่กินได้เลยครับ ได้ขนาดได้รุ่นได้เนื้อพอดีเลยครับ หม้อหนึ่งเต็มๆ ใส่ไปแล้ว ส้มม่วง เดี๋ยวก็ได้การ แป๊บเดียว สดนี่หายเจ็บคอให้หายคัดหมูกไปทีครับ ได้แรงแน่นอน ไก่บ้านต้มขมิ้นใส่ยอดส้มม่วง สำหรับคนป่วยโควิด หมูอี้หมูอี้อยู่นี่ครับ เดี๋ยวสด แรงออกมาที ส่วนนี้ก็เป็น อาหารมื้อเช้าอีกมื้อหนึ่งนะครับ ระหว่างการพักรักษาตัว จากโควิดนะครับ มื้อเช้าที่ทำกินกันเอง เดี๋ยวมาดูกันครับ เป็น เมนูข้าวเหนียวไก่ทอดข้าวเหนียว อะไรครับข้าวเหนียว มะพร้าวแล้วก็ปลาแห้งนะครับ นี่ข้าวเหนียวครับ ร้อนๆเลยครับ นี่ มะพร้าวขูดนะครับเหนียวซาวพร้าวครับทางใต้เรียกว่าเหนียวซาวพร้าว แล้วก็ ไก่ทอด อันนี้ทอดเองนะครับ ไก่ทอดแล้วก็ปลาแห้งครับปลาแห้งใครจะกินข้าวเหนียวไก่ทอดก็ได้ใครจะกินกับปลาแห้งก็ได้ครับมีน้ำจิ้มมีอะไรเรียบร้อยนะครับ เป็นอีกหนึ่ง เมนู ระหว่างพักรักษาตัวจากโควิดนะครับทำกินกันเองที่บ้าน ก็อร่อยครับ เริ่มกินได้แล้วครับหลังจากที่ อาการเริ่มดีขึ้นแต่ว่าเรื่องจมูกอี้เรื่องหวัดแห้งเนี่ยนะครับที่มันยังเรื้อรังอยู่อย่างอื่นหายหมดแล้วครับมัน2วันแรกก็ไข้ครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไข้หายแต่ว่า เรื่องของหวัดแห้งหวัดอะไรนะครับมันไม่ค่อยมีน้ำมูกหรอกครับมันก็อู้อี้อู้อี้อยู่แบบนี้แหละครับรำคาญครับรำคาญ อยากกินของเผ็ดๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูระหว่างรักษาตัวโควิดที่ทีมงานตัวพ่อเอามาแชร์ต่อๆกันครับ ถัดมาอีกมือในช่วงรักษาโควิดครับ วันนี้มีน้ำแข็งขูดมาเลี้ยงครับ ร้อนๆแบบนี้ครับน้ำแข็งขูดบายใจจริงๆครับ ถ้วยก็พอประมาณครับนี่ครับมี ร้อย เครื่องอยู่ข้างในนู่นนะครับนี่เดี๋ยวเปิดยังไงครับเดี๋ยวนะครับแป๊บครับแป๊บ นี่ครับนี่ ยังไม่กวนครับนี่เครื่อง เยอะแยะเลยครับเครื่องเคียงนี่ครับมีอะไรมั่งแล้วครับ นี่เยอะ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 ครบครับน้ำแข็งขูดเย็นๆกับคนป่วยโควิด ควรไม่ได้ครับ มันล้นเดี๋ยวลองดูลองแยงๆทิมๆไปดูนะครับ <laughs> เอาแค่นี้ดีกว่าครับเดี๋ยว ร้อนแล้วครับคอแห้งแล้วครับเดี๋ยว ครับน้ำแข็งขูดโควิดครับ <laughs> นี่ก็อีกมือหนึ่งครับมือเที่ยงมือร้อนๆครับ